โอ้ย มันมีขาซะแต่ซะแต่เอาใส่นี่
เออ
ไม่ให้เผาติ
เผาเผาตัวนั้นผมเผา
อืม
เอาท่าดีๆเอาคือเลี้ยงคือกันแต่
<laughs>
ยังคือกันมันจะ
อีหล่าสวยโพดอีหล่าบ่กล้าเข้ากล้องดอก
นี่กล้องเขาไปคนน้อย
วันนี้ได้มายามบ้าน มายามย่า โอ้มายามย่ามายามบ้าน โอ้ยแนวกิน เห็ดคอกและหน่อไม้
ไปถ้าแม่เขากินเขาเอามาบอกน้อย
อิ่มไปเขา
อิ่มแล้วค่ะกินข้าว โอ้ย มันมีขาซะแต่ซะแต่เอาใส่นี่
เออ
ไม่ให้เผาติ
เผาเผาตัวนั้นผมเผา
อืม
เอาท่าดีๆเอาคือเลี้ยงคือกันแต่
<laughs>
ยังคือกันมันจะ
อีหล่าสวยโพดอีหล่าบ่กล้าเข้ากล้องดอก
นี่กล้องเขาไปคนน้อย
วันนี้ได้มายามบ้าน
เล่นนี่นะ
มายามย่า โอ้มายามย่ามายามบ้าน โอ้ยแนวกิน เห็ดคอกและหน่อไม้
ไปถ้าแม่เขากินเขาเอามาบอกน้อย
อิ่มไปเขา
อิ่มแล้วค่ะกินข้าว
ไปไปไปกินบ้าน
ไปกับลูกชายลูกโชเฟอร์นี่แหละ
เอาเอากินข้าว
ไป
เขาได้กินเขา
เสียเงิน ใช่ปะ
ไปใช้ก็ไม่ได้เสีย
ไป
เอาเอากินข้าว จ้าโอ้ย ก็ยังกินนะเนี่ย
นี่
หลายแนวคนเอากินข้าว
โอ้ มันบ่ได้ยินจังแท้เด้
หาก็ หาก็ไปหาหน่อไม้มาก็ว่าต่อ
บ่ได้ยิน
ไปไปไปกินบ้าน
ไปกับลูกชายลูกโชเฟอร์นี่แหละ
เอาเอากินข้าว
ไป
เขาได้กินเขา
เสียเงิน ใช่ปะ
ไปใช้ก็ไม่ได้เสีย
ไป
เอาเอากินข้าว จ้าโอ้ย ก็ยังกินนะเนี่ย
นี่
หลายแนวคนเอากินข้าว
โอ้ มันบ่ได้ยินจังแท้เด้
หาก็ หาก็ไปหาหน่อไม้มาก็ว่าต่อ
บ่ได้ยิน
โอ้ย มันมีขาซะแต่ซะแต่เอาใส่นี่
เออ
ไม่ให้เผาติ
เผาเผาตัวนั้นผมเผา
อืม
เอาท่าดีๆเอาคือเลี้ยงคือกันแต่
เลี้ยงคือกันนะมันจะก็
อีหล่าสวยโพดอีหล่าบ่กล้าเข้ากล้องดอก
นี่กล้องเขาเอาไปคนน้อยกล้องเขานั่นที่เพ่นนี่น่ะ
วันนี้ได้มายามบ้าน มายามย่าโอ้มายามย่ามายามบ้าน โอ้ยแนวกินเห็ดคอกและหน่อไม้
ไปแต่แม่เขากินเขาเอามาบักน้อยๆ
อิ่มไปเขา
อิ่มแล้วค่ะ กินข้าว